ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพารับกันนั่นคือ ChainMagnit นะผมหรือว่าสร้อยหมาปักอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกกันทั้งหมดแค่ หนึ่งพัน ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้นะครับของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map รัสเซีย map นี้เลยครับผมชื่อ map ก็อะไรก็ไม่รู้นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ที่เดิมผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนตรงนี้นะผมใครเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้นั้นเพื่อนหรือว่า quest UGC ของเรานั่นแหละครับผมอ่ะเข้ามานะผม quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนเขาให้เราผมทำการ login เป็นจำนวน ห้า วันนั้นเพื่อนแล้วก็เก็บมะเขือเทศเนี่ยเป็นจำนวน สามสิบ ลูกนั้นเพื่อนอ่ะเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาละผมจะมาบอกเลยว่าเกมไหนมันง่ายเกมไหนมันเล่นยากนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่า login เนี่ยผมยังไม่รู้เวลานั้นเพื่อนว่าเขาจะ reset กี่โมงนะผมส่วนเก็บมะเขือเทศ สามสิบ อันนะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถรับได้จากมินิเกมนั่นเองนะผมซึ่งมินิเกมเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดจากที่ผมไปลองวิ่งมาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี สาม หรือ สี่ เกมนั่นแหละเพื่อนเนี่ยผมอันบนเนี่ยจะอยู่ข้างด้านนี้นะผมเกมนี้ค่อนข้างยากและใช้เวลานานนั้นเพื่อนเกมที่ง่ายที่สุดนะผมผมแนะนำให้เพื่อนมาเล่นเกมตรงนี้นะผมนี่เลย วิ่งเข้ามาตรงนี้นะผม ผมบอกเลยอันนี้ง่ายสุดนั้นเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปลองเล่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถวิ่งไปลองเล่นได้นะผมจะมีข้างบนนี้หนึ่งอันนะเพื่อนบนนี้หนึ่งอันแล้วก็บนนี้หนึ่งอันนั้นเพื่อนแล้วก็ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ขึ้นไปดูไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ขึ้นไปดูก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนอ่ะง่ายที่สุดก็ตรงนี้กันเพื่อนวิ่งเข้าไปเลยนะผมมันเป็นภาษารัสเซียนั้นเพื่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาใน Discord ได้นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้นั้นเพื่อนเผื่อบางที quest มันเปลี่ยนนะผมอ่ะส่วน quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนเก็บมะเขือเทศใช่ไหมจากเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาทุกเกมละเกมนี้ที่ผมบอกมันง่ายที่สุดมันง่ายไงมันง่ายตรงที่ว่าเพื่อนแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นั้นนะผมอ่ะเกิดมาปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นั้นเพื่อนก็เพื่อนก็เก็บตรงนี้ผมพยายามอย่าโดนลูกไฟก็พอนั้นเพื่อน ไอ้เครื่องหมายตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเก็บหมดก็ได้เนี่ยผมเห็นไหมผมจะเก็บไม่หมดนะแต่ผมจะพยายามไม่โดนลูกไฟแล้วกันแล้วรอบนึงเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้เท่าไหร่แต่ผมได้มะเขือเทศสามลูกไง อ่ะเนี่ยผมจบเกมละแค่นี้เองนั้นเพื่อนเอ้าแล้วกูไปชนตอนไหนเนี่ยโหลอ่ะเนี่ยผมเห็นไหมถ้าเราชนหนึ่งอันเนี่ยหัวใจมะเขือเทศของเราจะหายไปหนึ่งดวงนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนสามารถกดเริ่มต่อได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นสักสามรอบแล้วกันเมื่อกี้ก่อนผมเข้าเกมมาเนี่ยผมมีมะเขือเทศอยู่ที่ยี่สิบนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันผมเล่นสักสามตาแล้วกันผมผมจะมีมะเขือเทศทั้งหมดกี่ลูกนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมไปสรุปให้อีกทีนะครับ อ่ะเรียบร้อยผมจบรอบที่สามผมนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดกลับไปที่โลกแรกก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้มะเขือเทศมาทั้งหมดกี่ลูกนั้นเพื่อนจากตอนแรกเนี่ยเรามียี่สิบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมเลขที่ออกโอเค ได้มาทั้งหมดอ่าแสดงว่ามะเขือเทศหนึ่งลูกก็คือหนึ่งหัวใจอันนั้นเลยนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปเก็บก่อนเลยละกันนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมมียี่สิบแปดเมื่อกี้เนี่ยผมได้มะเขือเทศสามลูกมาสองรอบนั้นเพื่อนแล้วก็สองลูกหนึ่งรอบก็เท่ากับยี่สิบแปดพอดีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ผมจะขออนุญาตวิ่งไปรอบสุดท้ายละกันแล้วเดี๋ยวผมสรุปมาให้ตอนจบอีกทีนะครับเอรอบนี้ได้สามลูกนั้นเพื่อนอ่ะกดกลับไปดูถ้าได้สามสิบเอ็ดแสดงว่าจบเกมเขานับมะเขือเทศตอนจบเลยนั่นเองนะผมผมว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละเพื่อนหนึ่งลูกก็ใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนใครที่เล่นเก่งๆหน่อยนะแป๊บเดียวก็สามสิบลูกแล้วนะครับอ่ากลับมาแล้วขออนุญาตดู quest หน่อยละกันปึ๊บ โอเคสามสิบเอ็ดลูกนั้นเพื่อนแต่ทำไมมันไม่ติ๊กอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนั้นเพื่อนหรือว่าเขานับให้ไปเลยหรือว่ายังไง สบายกันไกลกดอะไรไม่ได้เลยครับผมนี่เพราะตอนนี้ผมเก็บมาสามสิบเอ็ดลูกก็เห็นไหมหรือว่าต้องกดตรงไหน อึ๊บอึ๊บ ไม่รู้ไม่ได้นั้นเพื่อนมันเป็นภาษารัสเซียไงจากที่ผมไปแปลมาเนี่ยเขาก็แค่บอกให้ login ห้าวันแล้วเก็บมะเขือเทศทั้งหมดในสามสิบลูกแค่นั้นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนถ้ามีข่าวสารอัปเดตยังไงเนี่ยน้องๆก็สามารถเข้ามาในดิสได้เลยครับผมเดี๋ยวลิงก์ดิสเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิมนั้นเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่า quest เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะผมยังไงเนี่ยก็เข้ามาก่อนนะผมเผื่อมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมไงเดี๋ยวมาแจ้งให้นะครับผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเมื่อเพื่อนๆไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ